วันนี้ผม วนกลับมา จุด เริ่มต้น ที่ผมออกเดินทางท่องเที่ยวเป็นครั้งแรกนะครับที่นี่แหละที่ผม ออกเดินทางมาเป็นสถานที่แรกเลยนะครับ ฝั่งนครพนมเนี่ยจะเป็นอำเภอบ้านแพงนะครับ ส่วนตรงเนี้ย ก็จะเป็นจังหวัดบึงกาฬละน่าจะเป็นอำเภอบึงโขงหลงนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ ดูข้างหลังนี่ สวยมากเลยครับ มีหมอกด้วย ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่นี่คือวัดถ้ำแสงธรรมนะครับ ก็จะตั้งอยู่ในอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะถ้าเกิดว่าผมข้ามเขาลูกนี้ไปฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดนครพนมนะครับด้านบนเนี่ยมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูแล้วกันนะครับว่าข้างบนสวยงามแค่ไหนนะเดี๋ยวไปกันเลยครับ ผมมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ย น่าจะเป็นช่วงปลายหนาวนะ แต่ตอนนี้ผมมา ในฤดูฝนจ๋าเลยล่ะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็น เกือบๆกลางฤดูฝนละขับรถมาที่นี่ก็จะเห็น วิวภูเขา ที่มีสายหมอกล้อมรอบนะ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับใครที่จะมาที่นี่ก็ ฟิตร่างกายไว้หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ หนทางข้างหน้าดูนะ โอ้โห ชันเหมือนกันนะเนี่ย ลุยครับ มาเที่ยวป่าเขาช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ พวกแมลงพวกแมงพวกหนอนค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับเพราะว่าเป็นฤดูกาลของเขาเนาะ ก็จะมีหนอนบุ้งเยอะเป็นพิเศษเลยนะ เดินมาเมื่อกี้ก็เจอไปหลายตัวเหมือนกัน ก็ต้องเตรียมพวกยาหม่องนะฮะยาพ่นกันยุงมาด้วยแล้วกันนะครับ อีกนิดเดียวก็ จะสุดบันไดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเดินไม่เหนื่อยมากนะ สำหรับคนที่ออกกำลังกายก็ถือว่าชิลเลยล่ะ สำหรับคนที่ ไม่ได้ออกกำลังกายก็ น่าจะพักครั้งสองครั้งนะครับ เนี่ยผมใกล้จะถึงละ ก็ เดินขึ้นมาสุดบันไดพญานาคกันนะ ผมไม่ได้นับขั้นนะครับว่ามีจำนวนกี่ขั้นนะครับเพราะว่าต้องถือกล้องถ่ายคลิปด้วย แล้วก็เหนื่อยด้วยนะ แต่ขึ้นมาบนนี้ลมเย็นมากเลยนะครับ อย่าเพิ่งท้อครับยังมีบันไดข้างหน้าครับ ที่ผมไปต่อเนี่ยเพราะว่า ข้างบนนะครับ มี เจดีย์นะ เจดีย์สวยเลยล่ะแล้วก็มีวิวแบบ ให้เราดูอ่ะ เป็น วิวฝั่งนครพนมนะอันนี้คือวิวฝั่ง บึงกาฬนะครับบึงโขงหลงนะ ที่ผมจะไปข้างหน้านี่เป็นวิวฝั่งนครพนม <laughs> วันนี้มีหมาด้วยนะ น่าจะเดินขึ้นบันไดมาแหละ ข้างหน้าผมเนี่ยน่าจะเป็นเส้นทางที่ เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะเมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ยจะต้องเดินไปทางเนี้ย แต่ว่าทางนี้น่าจะเป็นทางลัดนะ เดินขึ้นบันไดไปดีกว่า นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นที่ ปฏิบัติธรรมนะครับ หมาเยอะมากเลย ข้างหน้านี่ก็จะเป็นเจดีย์แล้วนะครับ สถานปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ วันนี้น่าจะมีผมมาแค่คนเดียวนะเพราะว่า มันเป็นวันธรรมดา วันนี้วันจันทร์ด้วย หลายๆคนก็คงจะทำงานอยู่นะ ไม่เป็นไรใครที่ไม่เคยมาก็ ดูคลิปผมก็ได้ แล้วค่อยตามมาทีหลังเนาะ นี่ครับข้างบนก็จะเป็น พระพุทธรูปให้เรากราบไหว้นะ แต่ผมจำทางไปเจดีย์ไม่ได้มันต้องเดินไปต่อนะเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่าไปทางไหนนะ บันไดนี่ ก้าวระวังด้วยนะครับเพราะว่า ช่องบันไดค่อนข้างที่จะห่างนะ ค่อยๆนะครับ ขึ้นมาละ ข้างบนนี้เวลา เดินทางก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับพวกหินพวกนี้เวลามันเจอความชื้นเนาะ พวกมอสพวกเฟิร์นมันก็จะขึ้นมาขี้ตะไคร่น้ำอ่ะ ก็จะฉาบบนผิวหินนะครับเดินทางคนเดียวต้อง save ตัวเองแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะเดี๋ยวเราไหว้พระก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ fake หรือว่า make ขึ้นมานะ เพราะว่า หนทางที่ไปเจดีย์เนี่ยผมจำไม่ได้จริงๆ จำได้ว่ามันไม่ใช่ทางนี้เดี๋ยวผมต้องเดินย้อนกลับไปแล้วก็ตอนนี้เราเห็นเจดีย์นะอยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วก็หาเส้นทางเดินไปเจดีย์กันนะครับตอนที่ผมมาครั้งที่แล้วยังสร้างไม่เสร็จนะตอนนี้คาดว่าน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวลองไปดูว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ เส้นทางข้างหน้าเนี่ย เป็นหินนะครับ แล้วก็ ฉาบไปด้วยตะไคร่น้ำ แมลงเข้าหู <laughs> ฉาบไปด้วยตะไคร่น้ำนะครับ แล้วก็ มอสเต็มเลยเดินต้องระวังหน่อยนะ วันนี้ผมจะเดินไปเจดีย์นะ ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> ทางค่อนข้าง adventure เลย นู่นนะครับป้ายที่จะไปเจดีย์นะเป็นป้ายสีฟ้านะถ้าเกิดใครมาตามรอยผมก็เดินตามป้ายไปเลยนะครับ มาถูกทางแล้วครับ ในป้ายบอกว่า400 เมตรนะครับ เดินลัดเลาะ ไหล่เขาไป หมาเยอะมากเลย <laughs> ข้างบนนี้หมาเยอะนะครับก็ อาจจะมีเห่าบ้างก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆ นี่ โอ้โห เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบเดินป่านะ แต่ว่า ไม่อยากเดินแบบป่าจ๋า มาที่นี่ก็ได้นะผมว่าโอเคอยู่นะ นี่ อีก300 เมตรนะครับเจดีย์ แมลงเยอะมากเลย มันเหมือนแมงหวี่แต่ว่ามันกัดได้อะ ผมรู้สึกมันกัดหลังผมอยู่ <laughs> ต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีอุปกรณ์แพงๆมาเนี่ย เดินถืออุปกรณ์เนี่ย ขนาดพื้นรองเท้าผมมันเป็นแบบกึ่งๆเทลนะก็ยังลื่นเลยนะครับ ถึงแล้วครับ เจดีย์ วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ ได้ feel เดินป่านะแบบ มินิมอลอ่ะ สนุกดีครับ เดี๋ยวเราไหว้เจดีย์กัน โอ้ เมื่อกี้ขึ้นมานี่ ขนลุกหมดเลยนะขนหน้ามันลุกเลย ขออนุญาตครับ คือ ผมเดิน ขึ้นบันไดมานะ แล้วผมกำลังจะ เดินลอด องค์พญานาคเนาะ เป็นรูปปั้นพญานาคนะครับ แล้วอยู่ข้างในเจดีย์ด้านหลังกล้องเนี่ย <laughs> ก็มีเสียงดังนะ โอ้ตกใจมากเลย ผมก็เลยถอดแว่นชะโงกเข้าไป โล่งอก เป็นแมวนะครับมีแมวตัวหนึ่ง คือ แมวมันน่าจะตกใจผมอะแล้วผมก็ตกใจแมวด้วยนะ โอ้ ผมขออนุญาตเข้าไปดู ภายใน องค์พระเจดีย์เนาะต้องถอดแว่นละเพราะว่าข้างในมืดๆนะครับ ผมว่าเรา เก็บ เกี่ยวความสวยงามข้างนอกดีกว่านะ ผม รู้สึก ขนลุกอะ ขออนุญาตนะครับไม่ได้ลบหลู่นะครับ ผมไม่เข้าไปดีกว่าผมรู้สึกขนลุกไงไม่รู้นะครับ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ ที่น่าจะมาอีกที่หนึ่งนะฮะการท่องเที่ยวมันสนุกตรงนี้แหละครับ มันก็ไม่แปลกใจที่นักท่องเที่ยวนักเดินทางจะกลับมา สถานที่เดิมๆบ่อยๆครั้งนะครับจุดหมายไม่สำคัญนะเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าที่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากเลยแต่ว่าบรรยากาศข้างทางอ่ะ ที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาวิถีชีวิตคนในชุมชนอ่ะ มันก็เริ่มเปลี่ยนไป นะ ความสนุกมันก็เลยไม่ได้อยู่ที่จุดหมายโดยสัดส่วนใหญ่นะครับ ความสนุกมันก็อยู่ตาม ระหว่างทางที่เราเดินทางมานี่แหละ